สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับนี่เลยนะครับ สุดยอดของตะกรุดหายาก ที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับตะกรุดวัดห้วยด้วนนะครับ อย่างคลิปที่แล้วก็จะนำเสนอตะกรุด ขนาดสี่นิ้ว เป็นตะกรุด ยันติริสิงเหใหญ่ เสาห้าปีหกศูนย์ ซึ่งดอกนี้เนี่ยติดรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับ เพราะว่าหายากมากๆนะครับ ผ่านมือผ่านตาเนี่ยไม่เกินห้าดอกนะครับ ซึ่งผมมีมาอีกหนึ่งดอกเนี่ย ก็คือดอกเนี่ยเป็นดอกสุดท้ายจริงๆนะครับ เพราะว่าผมได้มาคู่กัน ซึ่งสไตล์ของผมเนี่ยผมจะชอบ แบ่งของเด็ดๆไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าถามถึงความสวยเนี่ยตะกรุดสองดอกนี้เนี่ยความสวยเท่ากันเลย นะครับแต่ความเด็ดก็คือ ดอกที่ติดรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมมาประกาศ เพราะว่าดอกนั้นเนี่ยหมายเลขเก้า แล้วก็มีใบประกาศด้วยแต่ดอกนี้เนี่ยสวยแต่ไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรนะครับเพราะว่า ลักที่ ปิดทับอยู่เนี่ยนะครับทั้ง สองด้านเลยเนี่ยทำให้ไม่เห็นหมายเลขนะครับแต่ตะกรุดเนี่ยสภาพสวยนะครับ เนี่ยนะครับตะกรุดจะมีความสวยงาม มากๆนะครับ แต่ดอกที่ปิดไปเนี่ยหมายเลขเก้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของเด็ดกว่าเท่านั้นเอง เวลาผมแบ่งเนี่ยนะครับ ผมจะเลือกของเด็ดของสวยมาแบ่งก่อน เพราะว่า สมมติว่าลูกค้าเนี่ยเขามีกำลังพอที่จะปิด ของเด็ดๆนะครับซึ่งก็จะมีราคาสูงกว่าแต่เขาอยากได้แค่ชิ้นเดียว ดังนั้นนี่ถ้าเกิดเราขายแบบ ธรรมดาก่อน นะครับแล้วคลิปต่อไปเนี่ยมาเป็นของเด็ดๆราคาสูงๆเนี่ย ลูกค้าเขาก็จะบ่นเอานะครับว่า ถ้าเป็น ถ้าได้ดอกนั้นดอกเดียวก็พอเลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็จะต้องมาปิดเพิ่มอีกนะครับด้วยความที่อยากได้ นะครับ ดังนั้นนี่ สไตล์ผมเนี่ยจะชอบแบ่งของเด็ดๆก่อนเลย นะครับ ส่วนดอกนี้เนี่ยก็คือเป็นตะกรุดที่สวย นะครับสภาพสวยเหมือนกันเท่ากันนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเก็บมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้ผ่านงานประกวดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาก็แบ่งปันตามทุนนะครับ ดอกที่ติดประกวดมา ทุนก็จะมาสูงกว่าเท่านั้นเอง ดังนั้นนี่ดอกเนี้ยนะครับทุนมาเบาก็บวกบางๆนะครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับตะกรุด ขนาดสี่นิ้วเสาห้าปีหกศูนย์ คนเล่นสายนี้เขารู้กันนะครับว่า หายากแล้วก็ พุทธคุณสูงขนาดไหนนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นตะกรุด โทนหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นของเด็ดเลยนะครับ ตะกรุดโทนขนาดห้านิ้วนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแผ่นตะกั่วนะครับ จานทั้งนอกแล้วก็ทั้งใน นะครับ โดยหลวงพ่อท่านเนี่ย จานด้วยลายมือของท่านเองเลยทุกดอกนะครับสำหรับการสร้าง เก้าสิบเก้าดอกเท่านั้นนะครับ ซึ่งการต่อโค้ดเนี่ยก็จะต่อกันเอง นะครับ อย่างดอกนี้เนี่ย นะครับไม่ใช่หมายเลขสามแปดนะครับ อย่างที่ผมสืบมาเนี่ยหมายเลขสามแปดเนี่ยผมเจอมาแล้วนะครับเขาจะตอกเรียงสวย แต่เลขเนี่ยมันจะเป็นหมายเลขแปดสามนะครับซึ่งก็จะมีการตอก กลับหัวกันบ้างนะครับ ซึ่งก็เจอเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเหรียญหอฉันแล้วก็ ตะกรุดโทนแบบนี้นี่ครับที่ผ่านตา มาอยู่ประมาณไม่เกินสิบดอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะตอกโค้ดนะ ซึ่งเป็นโค้ดตัวเดียวกับที่ตอกอยู่ในเหรียญหอฉัน ส่วนโค้ดพัดตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอกอยู่ในด้ามมีดหอฉันนะครับ นี่ครับหลวงพ่อท่าน จานนอกจานในนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เป็นตะกรุดในตำนานอีกรุ่นนะครับ ปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับ มีจีวรพันมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย หลายท่านนี่นะครับ เก็บเงียบเลยนะครับดังนั้นนี่ มีเปลี่ยนมือมาอยู่ไม่บ่อยนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นตะกรุดมหาลาภหอฉันนะครับ เป็นตะกรุดขนาดสองนิ้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่จะอุดมวลสาร ซึ่งเป็นมวลสารเดียวกันกับที่อุดอยู่ในกันมีดนะครับ เจ้าของเดิมนี่เลี่ยมเก็บผิวอย่างดีมีจีวรแล้วก็ สายสิญจน์ในพิธีด้วยนะครับ หลวงพ่อท่านจัดจานทั้งนอกทั้งใน นะครับแล้วก็ต่อโค้ด ซึ่ง นะครับ เป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ตอกอยู่ในตะกรุดโทนนั่นแหละนะครับ แต่จะไม่มีหมายเลขนะครับจะต้องสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอกเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับใบฝอยเดิมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งดอกนี้ก็ ติดจองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของใหม่เนี่ยนะครับ ยังอยู่ต่างประเทศอยู่เลย นะครับกำลังจะเดินทางกลับมา ปลายเดือนเนี่ยนะครับ ก็ แต่ที่มองหาอยู่ก็ลองทักสอบถามมานะครับเผื่อเจอ นะครับแต่รู้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นของหายากแล้วก็ประสบการณ์สูง ก็จะมีผู้สาะแสวงหา กันมากนั่นเองนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นตะกรุด หอระฆังปีหกสิบนะครับ ทีนี้ก็เป็นตะกรุดแจกแม่ครัวนะครับสภาพสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอกเท่านั้นนะครับ ปลุกเสกสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับเป็นตะกรุดที่แจกกรรมการแล้วก็แม่ครัวนะครับก็เลยเรียกติดปากว่าตะกรุดแจกแม่ครัว นะครับ ปลุกเสก ทั้งพิธีเสาห้าแล้วก็พิธีไตรมาสนะครับ เป็นตะกรุดที่มีประสบการณ์สูงมานานแล้วนะครับ หอระฆังปีศูนย์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นตะกรุดเนี่ย หรือจะเป็นเบี้ยแก้ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะครับได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับ ส่วนตะกรุดที่หายากอีกรายการก็จะเป็นตะกรุด นี่เลยนะครับ ตะกรุดณมหานิยม สาริกาลิ้นทอง นะครับ ซึ่งเป็นตะกรุดเงินนะครับจานอักขระเลขยันต์ นี่นะครับอยู่ด้านใน นะครับ ขนาดของตะกรุดเนี่ยยาวประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ปลุกเสกไตรมาสปี ห้าเก้า เต็มๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดที่น่าใช้ที่สุดนะครับ พุทธคุณของตะกรุดสาริกาเนี่ยเด่นในเรื่องของเจรจาค้าขาย นะครับติดต่อการงานก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ว่าความก็ เป็นณจังงังนะครับ นี่เลยนะครับตะกรุดสาริกาลิ้นทองนะครับณมหานิยม นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตะกรุด หนังกองแตก หนังกองเพลนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลยุคต้นก่อนปี หกสิบ นะครับซึ่งหลวงพ่อท่านเนี่ยจานอักขระเลขยันต์สวยงามเลยนะครับ กองเพลหรือกองแตกเนี่ย เป็นของอาถรรพ์ นะครับ บอกกันว่าเป็นมหาโภคทรัพย์ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่กลองดังเนี่ยนะครับไม่ว่าพระเณรก็จะอิ่ม นะครับหรือไม่ก็ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็จะมารวมตัวกันชุมนุมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย พุทธคุณในทางของเรียกคนเรียกแขกเนี่ยนะครับ ร้านค้าร้านขายเนี่ยก็จะมีบูชาเลยนะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น เหรียญ สร้างหอฉันไตรมาสปีห้าเก้านะครับ ที่นี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อทองแดงชุบทอง นะครับจำนวนการสร้างน้อยเพียงสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญชุบทองเนี่ยนะครับ จะมีโค้ดเพิ่มมา นี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นโค้ดพอพานนะครับส่วนโค้ดหน้าก็เป็นโค้ดตัวเดียวกับที่ต่ออยู่ในเหรียญทองแดงธรรมดา นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสภาพสวยงามนะครับกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี่นะครับบางทีตอกไม่เต็มไม่อะไรบ้างนะครับก็จะดูยากสักหน่อยนะครับแต่ก็แท้ดูง่ายนะครับเหรียญ นี่เลยนะครับ มาพร้อมกล่อง นะครับ ปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับเป็นเหรียญในฝันของหลายๆท่านนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมมานานแล้วนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็แขวนรุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์ฟ้าผ่า สองครั้ง ไม่เป็นไรนะครับ นี่แหละครับเขาจึงเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญฟ้าผ่านั่นเอง นะครับ เหรียญการก็จะเป็น สิงห์สามขวัญรุ่นแรกนะครับ นี่เลยนะครับ พร้อม ใบพระคาถาบูชา นะครับ ซึ่งสิงห์รุ่นนี้นี่ ปลุกเสกพร้อมกันกับมีดหมอเต็มวิชาไม้เงินนำฟ้าผ่าปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ สภาพสวยนะครับไม่ได้แกะซองเลยนะครับ ซึ่งกลายเป็นของหายากมานานแล้วนะครับสำหรับสิงห์สามขวัญรุ่นแรกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น นะครับสาริกา แช่ในน้ำมันมหาเสน่ห์นะครับน้ำมันเนี่ย ปลุกเสกอยู่ในโบสถ์วัดห้วยด้วนเนี่ยเป็นเวลานานนะครับแล้วก็เข้าพิธีผ่านพิธีเนี่ย หลายพิธีมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความเข้มขลังแน่นอนนะครับสำหรับสาริกา นะครับ เป็นยุคต้นก่อนปีหกสิบ นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นสิงห์สาริกางาแกะนะครับ แกะจากเศษงา ซึ่ง งาเนี่ยเป็นงาที่บวงสรวง แล้วก็นำไปสร้างรุ่นต่างๆนะครับ เหลือจากนั้นก็จะนำมาแกะเป็นสิงห์สาริกาแบบนี้นะครับ ดังนั้นจึงผ่านมาหลายพิธีแล้วนะครับ จึงมีความเข้มขลังมากๆนะครับสำหรับสิงห์รุ่นนี้นี่เป็นยุคต้นนะครับประมาณ ก่อนปีหกสิบหรือปีหกสิบประมาณนี้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดเจ็ดนิ้วด้ามกระดูกฝักไม้นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับตอกโค้ดพัดร้อยนะครับ ลายตอกช่างรัชชัย นะครับ แนะนำเก็บได้ให้เก็บนะครับสำหรับมีด เจ็ดนิ้วแบบนี้นะครับ ลายตอกเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์สวยงาม ราคาตอนนี้ก็ถือว่าจับต้องได้อยู่นะครับ แต่มีดเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะที่นำมาเผยแพร่เนี่ยก็คือเป็นมีดที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็แบ่งเช่าในราคาเดิมด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดใหม่เนี่ยรับเข้ามันจะแพงกว่านี้แล้วก็ราคาจะสูงกว่านี้แน่นอน นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นมีดเจ็ดนิ้วด้ามกระดูกฝักไม้เช่นกันนะครับ ตอกลายน่องสิงแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เป็นลายตอกของช่างธนัชชัย นะครับ นี่เลยนะครับ ตอกโค้ดพัดร้อยที่ปลายมีดนะครับลายน่องสิงเนี่ยจะพบเจอน้อยนะครับเพราะว่าช่างธนัชชัยเนี่ยท่านจะตอกเฉพาะหน้าเกี้ยวนะครับส่วนใหญ่ ดังนั้นนี่นอกเหนือจากหน้าเกี้ยวแล้วก็จะเป็นลายอื่นเนี่ย ก็จะไม่ค่อยตอกเท่าไหร่นะครับ จึงพบเจอน้อยนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับแนะนำเลยนะครับเก็บได้ให้เก็บนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบหนึ่งร้อยสองปี นะครับ ตอกลาย เสมาครึ่งใบ นะครับหมายเลขสิบสองนี่ก็เป็นวันเกิดนะครับก็คือวัน หลวงพ่อเกิดวันที่สิบสอง นะครับ ส่วนเล่มนี้นี่หมายเลข สามสี่แปดนะครับตอกโค้ดพัดหกหกนะครับ คลิปเมื่อกี้นี่ปิดไปแล้วนะครับเล่มนั้นนะครับเล่มนี้นี่สามสี่แปดนะครับ สวยงามเลยนะครับตอกลายเสมาครึ่งใบ นี่นะครับ ด้านฝักทำจากไม้ประดู่ บันไดหอฉันหลังเก่านะครับ แม่สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเลยนะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบ ตอกโค้ด พัดหกหกนะครับเล่มนี้นี่หมายเลขเก้าเจ็ดนะครับจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นเลย นะครับ ด้านละฝักทำจากไม้ประดู่ บันไดหอฉันหลังเก่า นะครับแม้แต่กับสัตว์ยกคิ้วสวยงามนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ท่านที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ ไลฟ์สดหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ หรืออาจจะมี เพิ่มรอบเข้ามา ส่วนวันไหนนั้นเดี๋ยวเราจะแจ้ง ทางช่องทางติดต่อที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็รอชมไลฟ์สดกันนะครับเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ช่วงแบ่งปันพันเดียว วันนี้มีมาสองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งก็จะมีพระปิดตาปลดหนี้กรรมการทาทอง ลูกอมสมปรารถนา ปีห้าแปด มหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์ เหรียญ หลังยันดวงอัครมหาเศรษฐี ปีห้าแปดตะกรุดทองฝาบาท สามรายการนี้ แบ่งปันพันเดียว ส่วนอีกชุดก็จะเป็นพระปิดตา ปลดหนี้ กรรมการทาทองปีหกสอง ตะกรุดหนังกองแตก หรือหนังกองเพน พระผง หลังยันดวงอัครมหาเศรษฐี ตะกรุดทองฝาบาท สามรายการ แบ่งปันพันเดียว สำหรับสองชุดนี้ใครเร็วใครได้นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน